สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการ Chapter One Flow Bangpo วิวแม่น้ำเจ้าพระยา โดยบริษัท pruksa เรียลเอสเตทค่ะ ตรงนี้จอยขออนุญาตพาทุกคนดูในส่วนของตัวโมเดลของโครงการด้านนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพื้นที่โครงการค่ะ ของเราจะอยู่ที่ 3 ไร่ค่ะ แล้วก็ตึกแรกเลยจะเป็นตัวตึกพักอาศัย ตัวนี้จะเป็นตึกสูงที่ 41 ชั้นนะคะ มาที่ตัวอาคารที่ 2 นะคะ เป็นอาคารสูง 4 ชั้นค่ะ ซึ่งเป็นอาคารสำหรับจอดรถ เราจะจอดรถได้ก็คือชั้น G ชั้น 1 ชั้น 2 ค่ะ แล้วก็ตัวชั้น 3 และชั้น 4 จะเป็นพื้นที่ตัวส่วนกลาง และมาที่ตัวตึกของพักอาศัยนะคะ ขึ้นไปที่ตัวชั้นบนคือชั้น 40 จะเป็นตัวสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีห้อง steam room แล้วก็ตัวชั้นที่ 41 จะมีห้องฟิตเนส แล้วก็sky lounge เรายกตัวส่วนกลางทั้งหมดอยู่ด้านบนเพื่อให้ที่จะ activity ต่างๆ สามารถที่จะ take view ตัวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมห้องตัวอย่างกันเลยค่ะ มาถึงห้องตัวอย่างห้องแรกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ มาถึงในตัวห้องของ type 43 ตารางเมตรแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวโครงการของเราอะค่ะ ให้ตัวเฟอร์นิเจอร์ที่ครบจริงๆ อย่างเปิดเข้ามานะคะ เราจะมีตัวโต๊ะทานข้าวให้นะคะ แล้วก็ มีชั้นวางทีวีค่ะ แล้วก็ยังมีตัวโซฟาให้ด้วยค่ะสำหรับตัวห้อง type นี้นะคะ เราจะมีตัวแอร์ให้ 2 เครื่องค่ะ คือในห้องนั่งเล่นแล้วก็ตัวห้องนอนค่ะ แล้วมาที่ห้องตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ค่ะ ที่เราสามารถที่จะทำเป็นห้องทำงานที่มีความเป็นส่วนตัว เข้ามาแล้วตัวห้องนี้นะคะ สามารถที่จะเปิดตัววิวของแม่น้ำเจ้าพระยาได้เต็มๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันค่ะ สำหรับตัวห้องนี้นะคะ จะเป็นตัวห้องนอนนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีตัวเฟอร์นิเจอร์ให้ครบอย่างตัวเตียงตัวฟูก แล้วก็โต๊ะหัวเตียงคู่นะคะ มาที่ตัวตู้เสื้อผ้านะคะ ตรงนี้เราก็เป็น built-in ไว้ให้ ตัวหน้าบานก็คือจะเป็นตัวกระจกสีดำค่ะ ซึ่งก็คือเข้ากับ character ของตัวโครงการ จริงๆ ตัวห้องนอนตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะเชื่อมไปกับตัวห้องน้ำได้ด้วยเพื่อความสะดวกในการใช้งานก็อันนี้สำหรับตัวห้องน้ำจริงๆ แล้วตัวห้องน้ำอะค่ะมันสามารถเข้าได้ 2 ด้าน จากเป็นทางด้านที่เรารับแขก หรือเราอาจจะเข้าในส่วนของตัวห้องนอนเราก็ได้ค่ะ ถ้าเราออกมาจากตัวห้องน้ำนะคะ บริเวณตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนของตัวชุดครัวค่ะ ซึ่งชุดครัวเราก็มีตัว built-in ไว้ให้ อย่างตัวตู้บนนะคะ ตู้เก็บของนะคะ ก็จะมีหน้าบานตัวนี้สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ ตัวเตาไฟฟ้านะคะสำหรับตัว one bed เราก็จะมีให้เหมือนกัน ตัวนี้จะอยู่ที่ 2 หัวค่ะ และเรายังมีในส่วนของตัวชั้นเก็บของที่เป็น built-in ตัวตู้ยาวตัวนี้ให้ด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่อีกห้องนึงนะคะ เป็นห้องขนาดใหญ่สุดของโครงการค่ะ พื้นที่จะอยู่ที่ 64 ตารางเมตร เป็นแบบตัว 2 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะ โดยด้านหน้านะคะ ทางเข้าที่เราเปิดเข้ามาเราจะเจอในส่วนของตัวงาน built-in คือตู้รองเท้านะคะสำหรับตัวตู้รองเท้าตัวนี้เราจะมีให้สำหรับทุกห้องเลย แล้วก็ตัวด้านบนแล้วก็คือสามารถที่จะเก็บของได้อีกนะคะ ก็คือสามารถเก็บได้ค่อนข้างเยอะตั้งแต่ด้านบนลงมา บริเวณตรงห้องนี้นะคะ จะเป็นตัวห้องครัว ซึ่งเราทำออกแบบมาเป็นครัวปิดค่ะ สามารถที่จะเลื่อนปิดตัวบานกระจกเพื่อให้ตัวห้องดูโล่งขึ้นด้วยอะค่ะ และในส่วนของตัวห้องครัวนะคะสำหรับตัว 2 ห้องนอนเราจะมีในส่วนของตัวเตาที่เป็นแบบ 4 หัว ซึ่งจะต่างจากตัว one bed เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ในส่วนของตัวงาน built-in ที่เป็นงานไม้ตรงนี้นะคะ เรามีให้ครบทั้งหมดค่ะ ตัวโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างมาก แล้วก็เรายังมีตัวเฟอร์ที่เป็นโต๊ะทานข้าวสำหรับ 4 ท่านไว้ด้วย แล้วก็มีตัวโซฟา มีโต๊ะกลางให้ด้วยค่ะ รวมไปถึงตัวชั้นวางทีวี ตัวนี้เราก็มีให้ ซึ่งห้องนั่งเล่นตรงนี้สามารถที่จะนั่ง take view ตัวแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหน้าได้ด้วยค่ะ มาที่ตัวห้องนอนใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบตัวห้องนอนใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัวค่ะ แล้วก็สามารถที่จะ take view ตัวแม่น้ำได้เช่นกันค่ะ ตัวที่เรามีมาให้เป็นเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีตัวโต๊ะหัวเตียงนะคะ ตัวเตียงแล้วก็ตัวฟูก รวมไปถึงตัวชั้นวางทีวีด้านในด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งค่ะ เชิญค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ เป็นห้องนอนเล็กค่ะสำหรับตัวห้อง two bed นะคะ เรามีแอร์ให้ทั้งหมด 3 ตัวค่ะ จะเป็นห้องนอน 2 ห้อง แล้วก็ตัวห้องนั่งเล่นค่ะ และตัวห้องนอนเล็กนะคะ เราก็คือสามารถที่จะเข้าห้องน้ำจากตัวห้องนอนได้เหมือนกันค่ะ จากด้านนี้นะคะ จริงๆ แล้วในส่วนของตัวห้องน้ำนะคะ สามารถเข้าได้ 2 ด้านเพื่อความสะดวกของห้องนอนเล็ก แล้วก็สำหรับแขกที่เข้ามาก็คือสามารถเข้าจากด้านนอกได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งห้องประเภทสุดท้ายนะคะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเป็น type 32 ตารางเมตรนะคะ เป็นห้อง City View ค่ะ เราจะเจอในส่วนของตัวชุดครัวนะคะ เป็นงาน built-in ค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นโซนของตัวห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งตัวห้องนี้เป็นแพ็คห้องเล็ก แต่ว่าเราก็ยังมีในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะคะ แล้วก็โซฟาโต๊ะกลาง แล้วก็ชั้นวางทีวีค่ะ ตัวห้องนั่งเล่นของเรานะคะ ก็คือสามารถที่จะเชื่อมกับตัวระเบียงด้านนอกค่ะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของตัวห้องนอนค่ะสำหรับตัว type นี้นะคะ เราจะกั้นเป็นบานเลื่อนกระจกไว้ให้ค่ะ เพื่อความสบายความโล่งความโปร่งของตัวห้องอยู่แล้ว แต่ก็ยังต้องการความเป็นส่วนตัวจากผู้พักอาศัย และถัดมาตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวห้องน้ำค่ะของห้องนี้เลย ต้องบอกว่าห้องน้ำห้องนี้ใหญ่มากค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือตัวโครงการ Chapter One Flow Bangpo ค่ะ โดยบริษัท pruksa เรียลเอสเตทค่ะ สามารถแวะชมห้องตัวอย่างได้ทุกวัน 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น ตั้งอยู่ที่ตัวทำเลถนนประชาราษฎร์สาย 1 นะคะ ซอย 25 ค่ะ เลยมา 50 เมตร ตัวโครงการอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ และเจอกันนะคะ